สวัสดีค่ะสัปดาห์นี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในคนคุยข่าวนะคะอยู่กับดิฉันเสลนทิพย์ประทุมค่ะวันนี้รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะมีเรื่องราวสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยทักถ่ายคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง MBT11 ภาคกลางค่ะแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะคะ l i ฟ e MBT ภาคกลางด้วยนะคะ วันนี้มีความเป็นห่วงเป็นใหญ่ค่ะเรื่องแรกที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะหลังจากที่เปิดเรียนมาได้สักหนึงสัปดาห์นะคะก็มีความเป็นห่วงเป็นใหญ่อย่างบางคนที่อยู่บ้านไกลาอาจจะใช้บริการในเรื่องของรถรับส่งนักเรียนเพราะว่าค่อนข้างที่จะสะดวกกว่านะคะแล้วก็อาจจะประหยัดกว่าด้วยในส่วนของผู้ปกครองยิ่งผู้ปกครองคนไหนที่ต้องทํางานก็อาจจะต้องพึ่งพารถรับส่งนักเรียนนะคะ ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่มีการพูดคุยกันเป็นประจำทุกปีในช,ช่วงของการเปิดภาคเรียนนะคะก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะบางครั้งโอ้ปิดเรียนไปสักช่วระยะหนึ่ง1เดือน2เดือนบางทีกลับมาขับใหม่อะไรแบบนี้สภาพเส้นทางที่เปลี่ยนไปอาจจะไม่คุ้นชินเส้นทางเลยนะคะก็ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันบางครั้งเราไม่ไปชนเขาเขามาชนเราอะไรแบบนี้ก็ส่งผลเหมือนกันเพราะว่า ข้อความที่มันจะขึ้นอย่างข่าวเนี้ยก็อุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียนซึ่งตรงนี้สร้างความสะเทือนใจแล้วก็ความเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากถ้ามันเกิดเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นนะคะ วันนี้เนี่ยพูดคุยถึงเรื่องของอุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียนค่ะที่มันพุ่งสูงขึ้นนะคะทางด้านของรัฐเองก็เร่งเข้มข้นมาตรการเพื่อความปลอดภยัยหลายๆพื้นที่อาจจะมีการเรียกประชุมชมรมรถรับส่งนักเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะดูในเรื่องของมาตรการความปลอดภยัยบางครั้งรถนักเรียนก็อาจจะต้องขึ้นอยู่ขนส่งจังหวัดด้วยในการที่จะควบคุมดูแลเรื่องมาตรฐานความปลอดภยัยอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนสถานการณ์อุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียนค่ะอันนี้ย้อนไปหน่อยนะคะปี2,565ถึง2,566มีอุบัติเหตุกับรถรับส่งนักเรียนเฉลี่ยนะคะ ปีละ30ครั้งก็คือ2ปีนี้อาจจะอยู่ในราวๆหกสิครั้งได้ก็แต่ละปีก็อยู่ที่30ครั้งบางปีอาจจะมีไม่ถึง30บางปีอาจจะ2 0ครั้งแต่อีกปีนึงมันมีเยอะแบบนี้นะคะก็เฉลี่ยแล้วกัน2ปีเนี่ยอยู่ราวๆปีละ30ครั้งด้วยกันในปี2,567ก็คือปีที่แล้วเนี่ยผ่านมาเพียงปีเดียวนะคะเกิดอุบัติเหตุมากถึง40ครั้งแล้วก็มีเด็กเสียชีวิตถึง10คนด้วยกัน น่าสะเทือนใจสําหรับพ่อแม่ผู้ปกครองรวมไปถึงผู้ที่พบเห็นดูแลในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าอุบัติเหตุมันไม่อยากให้ใครมันอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะยิ่ยงเป็นเนี่ยรถรับส่งนักเรียนแบบนี้บางครั้งมันก็เศร้าเสียใจเช่นเดียวกันนะคะส่วนต้นปี2,568นับมาตั้งแต่มกราคมพาเกิดอุบัติเหตุ6ครั้งโดยเฉพาะเดือนกุมภาพันเนี่ยเกิดมากถึง5ครั้งด้วยกันนะคะเด็กบาดเจ็บก็60-70ราย อันนี้เป็นยอดที่ค่อนข้างสูงเพราะว่ารถรับส่งนักเรียนคันหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีนักเรียนแค่2คน3คนบางคันมีเป็น10คนบางคันเป็นรถตู้บางคันเป็นรถ2แถวอะไรแบบนี้นะคะปัญหารถรับส่งนักเรียนค่ะก็ส่วนใหญ่ยังเป็นรถที่ไม่ได้ขออนุญ,ญาตจากนายทะเบียนก็คือไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนในการเป็นรถขนส่งไม่ได้มีการตรวจสภาพที่ถูกต้องประมาณนี้นะคะ ข้อมูลณวันที่31พฤษภาคม2566เนี่ยมีการคาดการคาดว่านะคะสถิติตรงนี้เขาบอกว่ามีรถที่ไม่ได้รับอนุญาตมากกว่า45,000คันก็เท่ากับนักเรียนกว่า540,000คนที่ใช้รถที่ไม่มีมาตรการความปลอดภยัยแน่นอนว่าอาจจะไม่ได้ดูเรื่องความมั่นคงแข็งแรงการมี บางส่วนที่ป้องกันการตกหรืออะไรแบบนี้นะคะมันก็อาจจะทําให้เกิดความไม่ปลอดภัยได้มาตรการที่กรมการขนส่งทางบกกําหนดก็คือห้ามติดฟิล์มกองแสงที่กระจกรอบคันก็จะต้องมองเห็นนะคะว่ามีใครนั่งในรถบ้างยังอยู่ในรถบ้างกรณีนี้เนี่ยใช้ได้กับกรณีของการลืมเด็กไว้ในรถด้วยนะคะในเรื่องของฟิล์มกองแสงรอบคันเนี่ย ก็จะได้เห็นว่าเด็กนักเรียนลงหมดแล้วหรือยังประมาณนี้นะคะส่วนข้อที่2ที่นั่งผู้โดยสารก็จะต้องมั่นคงแข็งแรงห้ามมีที่ยืนอย่างอย่างที่บอกเลยว่าอย่างเช่นเป็นรถ2แถวแบบนี้ค่ะมีการต่อเติมหลังคาขึ้นมาเบาะนั่งดูซิว่ามั่นคงแข็งแรงไหมไม่ใช่นั่งไปโยกไปโยกมาสุ่มเสี่ยงต่อการหักตกรถล,ลงไปได้บางคันก็รับนักเรียนมาก มียืนห้อยท้ายแบบนี้นะคะอาจจะบอกว่าเออบ้านอยู่ไกลจากโรงเรียนแค่ไม่กี่กิโลแต่ว่ามันอันตรายในส่วนของรถ2แถวเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าต้องมีประตูแล้วก็มีที่กั้นตกส่วนรถตู้ต้องจัดวางที่นั่งเป็นแถวตอนเท่านั้นนะคะก็จะต้องนั่งกันเป็นแถวตอนตอนแบบนี้อาจจะไม่ต้องมีการไปดัดแปลงในส่วนของเบาะนั่งเพื่อให้รับเด็กได้จํานวนมากม ที่นี้พอเกิดอุบัติเหตุเนี่ยยอดในส่งของผู้บาดเจ็บเนี่ยมันก็เยอะเพราะว่ารถเนี่ยไม่ปลอดภยัยไม่ได้มาตรฐานข้อที่3รถต้องผ่านการตรวจสอบจากสำนักง,งานขนส่งจังหวัดค่ะจะต้องมีการได้รับอนุญาตมีการขึ้นทะเบียนเป็นรถรับส่งนักเรียนของจังหวัดนั้นๆจะต้องมีอุปกรณ์ด้วยอุปกรณ์ฉุกเฉินค่ะอย่างเช่นเครื่องดับเพลิงที่อาจจะเป็นลูกบอลดับเพลิงก็ได้หรืออาจจะเป็น ทั้งดับเพลิงขนาดเล็กที่สามารถที่จะเด็กมีความรู้ในการหยิบมาฉีดได้หรือว่าค้อนทุบกระจกค่ะกรณีที่เกิดรถมันคว่ำไปพลิกไปไม่สามารถที่จะออกทางประตูปกติได้ก็จะต้องสามารถไปเคาะห์ประตูฉุกเฉินได้เพื่อที่จะออกจากรถแล้วก็ไม่มีส่วนแหลมคมภายในรถที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุกับเด็กกรณีที่รถไป เกิดการเบรกร้งแรงอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วไปเกี่ยวไปเฉียวอะไรที่มันมีการแหลมคมภายในรถเนี่ยมันก็ทำให้เด็กได้รับอันตรายได้เหมือนกันข้อที่5ก็จะต้องมีการติดป้ายว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถโรงเรียนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังพร้อมกับติดไฟสัญญาณที่อยู่ด้านข้างที่เ,เป็นสัญญาณไฟกระพริบก็ได้ค่ะให้รู้ในช่วงที่ใช้รับส่งนักเรียนเนี่ยว่าเนี่ย รถเนี่ยยังมีนักเรียนอยู่แล้วก็รถคันนี้เป็นรถรับส่งนักเรียนนะติดให้เขารู้เลยว่าอย่างคนที่มองกระจกด้านหน้าด้านหลังก็จะได้รู้ว่าเนี่ยคันนี้เนี่ยมีเด็กอยู่ในรถหลายคนนะคะเป็นรถนักเรียนผู้ขับขี่ก็จะต้องมีใบขับขี่รถยนต์สาธารณะนะไม่น้อยกว่า3ปีแล้วก็มีผู้ดูแลนักเรียนประจํารถเรียกได้ว่าง่ายๆก็คือต้องมีเด็กรถเนี่แหละไปด้วยแล้วการเพื่อที่จะดูว่าใครขึ้นใครลงขึ้นตรงนี้ลงตรงไหน,น,น,นขึ้น อะไรยังไงแบบนี้นะคะก็ต้องอมีให้มันครอบคลุมรัดกลุ่มตามที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดและข้อที่7ก็จะต้องมีการเช็คชื่อนักเรียนค่ะทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงโดยมีคนดูแลนอกจากคนขับตลอดเส้นทางก็เหมือนเมื่อสักครู่ที่บอกว่ามีคนดูแลประจํารถอย่างรถ2แถวอย่างงี้ค่ะคนขับอยู่ข้างหน้าเด็กรถอยู่ข้างหลังก็จะช่วยดูช่วยเช็คด้วยว่า,าใครเป็นยังไงบ้างขึ้นหรือยังคนนี้มาหรือยังเมื่อเช้ามาตอนเย็นไม่ได้กลับหรือ หายไปไหนก็จะต้องโทรเช็คดูแล้วแหละต้องรอไหมหรือว่าเขาได้แจ้งไว้ไหมว่าเอ๊ะขามามานะแต่ขากลับไม่กลับอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นการที่ต้องร่วมมือร่วมไม้กันในการที่จะต้องดูบูรณาการเพื่อจะทำให้อุบัติเหตุในส่วนของรถนักเรียนเนี่ยลดน้อยลงไปนะคะ คงมาตรการไว้เรื่องความปลอดภัยถ้าเกิดมันยังไม่เข้มข้นขึ้นก็อาจจะต้องมีกฎหมายอะไรออกมาบังคับแหละเพื่อที่จะให้มันเข้มข้นขึ้นนะคะทีนี้มาดูเรื่องของการจ้างงานคนพิการทำงานค่ะในจ้างจะได้ลดหย่อนภาษีได้3เท่านะคะหลายๆบริษัทเองก็มีการใช้คนพิการทำงานเหมือนกันมีการรับสมัครแล้วก็ระบุเลยว่าตำแหน่งสำหรับผู้พิการอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีแล้วแต่ค่ะว่า ผู้พิการประเภทนั้นๆสามารถที่จะทำงานในองค์กรนั้นในตำแหน่งไหนได้ก็จะเป็นการพิจารณาไปการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการค่ะก็มีการดำเนินการตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพศ .,2550 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนะคะเพื่อมุ่งให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความเท่าเทียมเป็นธรรมแล้วก็ไม่ถูกเลือกปฏิบัติ แน่นอนว่าบางคนอาจจะมองว่าคนพิการที่นั่งรถวีลแชร์อาจจะไม่มีความสามารถในการที่จะทำงานนั้นๆได้แต่แท้ที่จริงแล้วเขาอาจจะมีความสามารถมากกว่าการทำงานชนิดนั้นๆก็เป็นได้อย่างบางคนนะคะนั่งรถวีลแชร์อาจจะเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนไม่ได้สบายมากนะักเพราะว่าก็จะต้องพึ่งรถไปไหนมาไหนด้วยแต่อาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ในเรืร่องของการออกแบบทำคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือว่าทำบัญชีแบบนี้นะคะ บางหน่วยงานก็รับรับคนกลุ่มนี้เข้าไปไปทำงานด้านนี้โดยเฉพาะซึ่งเขาก็ทำได้ดีด้วยเพราะว่าเขาสามารถทำได้มีความถนัดก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกได้ว่าเขาก็เท่าเทียมกับคนอื่นๆแม้ว่าจะต้องใช้วีลแชร์แต่ว่าก็ยังคงมีการใช้ความคิดสร้างสารรค์ทำผลงานออกมาสู่สายตาของอประชาชนคนอื่นๆได้แบบนี้นะคะอันนี้เป็นการสร้างงานคนพิการที่เอาให้มันถูกในเรื่องของ ลักษณะทางกายภาพของเขาว่าเขาสามารถทำงานอะไรได้ในส่วนของอัตราการจ้างงานคนพิการค่ะนายจ้างหรือว่าหน่วยงานของรัฐจะต้องจ้างงานคนพิการในอัตรา100ต่อ1นะคะก็คือลูกจ้างทั่วไป100คนเนี่ยต้องมีการจ้างคนพิการ1คนถ้ากรณีที่มีลูกน้อง400คนก็จะต้องมีผู้พิการ4คนประมาณนี้นะคะ หากมีเสร็จเกิน50คนก็ต้องจ้างเพิ่มอีก1คนก็ถ้าเกิดว่ามี150คนก็ต้องจ้าง2คนประมาณนี้นะคะก็เป็นการกำหนดมาแหละว่าเหมือนช่วยทำให้คนพิการมีงานทำเพิ่มมากขึ้น สิทธิประโยชน์ทางภาษีของนายจ้างค่ะก็ถ้าเกิดว่าจ้างคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะที่ออกให้โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่แหะค่ะที่พอออกมาแล้วก็ได้รับเบี้ยคนยังชีพเนี่ยนะคะก็สามารถนําค่าใช้จ่ายในการจ้างคนพิการไปหักรายจ่ายได้2เท่าเพื่อคํานวณภาษีเงินได้มิติบุคคลอันนี้มีผลต่อภาษีนะคะต้องเป็นคนพิการที่มีบัตรประจําตัวนะ สำหรับนายจ้างนะคะที่เอาไปยดลดหย่อนภาษีได้นะคะข้อที่2หากจ้างคนพิการมากกว่า60%ของลูกจ้างทั้งหมดและระยะเวลาจ้างเกิน180วันในปีภาษีมีสิทธินำรายจ่ายไปหักภาษีได้มากถึง3เท่าอันนี้มันมีเงื่อนไขนะคะคนพิการมากกว่า60%ของลูกจ้างทั้งหมดระยะเวลาจ้างเกิน180วันด้วยนะคะ สามารถนำไปหักภาษีได้3เท่านะคะอันนี้มันมีเงื่อนไขนะคะกรณีที่ไม่ได้จ้างคนพิการค่ะถ้ากรณีนี้นายจ้างไม่ได้จ้างคนพิการไม่ได้ส่งเงินเข้ากองทุนแต่มีการสนับสนุนในรูปแบบอื่นๆอย่างเช่นให้สัมปทานพื้นที่ขายของหรือว่าจัดจ้างเหมาช่วงงานอันนี้นะคะก็มันเป็นเงื่อนไขอีกเหมือนกันที่ กรณีนี้เนี่ยมันอาจจะได้รับการยกเว้นหรือว่าจัดอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีล่ามภาษามือมีการให้ความช่วยเหลือแก่คนพิการหรือผู้ดูแลกรณีของบริษัทที่ไม่ได้มีการจ้างโดยตรงก็มันก็จะมีข้อที่มันสามารถเอาไปใช้ได้นะคะว่าเนี่ยมันเป็นข้อยกเว้นนะกรณีบริษัทนี้เนี่ยไม่ได้จ้างคนพิการแต่ว่าด้านหน้าเปิดอนุญาตให้คนตาบอดก็ได้นะคะ อย่างสมมติว่าคนตาบอดขายลอตเตอรี่แบบเนี้ยให้เขามานั่งขายให้เขามามีรายได้เหมือนเหมือนเป็นการอนุเคราะห์อนุรรมสถานที่ก็สามารถที่จะนําตรงส่วนนี้เนี่ยไปใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่ที่สําคัญก็คือการจ้างงานคนพิการเนี่ยแหละคะ่ะถ้าเกิดว่ามากกว่า60%ของจํานวนลูกจ้างทั้งหมดนะคะแล้วก็จ้างมา180วันสามารถเอาไปลดหย่อนได้3เท่าด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องอะไรมาฝากกันเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะพี่คะพี่คะพาผมไปเช็คผลโอนเน็นหน่อยนะพี่ด่วนเลยแท็กซี่ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิผมก็รีบไปเช็คเครดิตบุโรไปส่งผมหน่อย นุมนุม,มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อยเอางี้ไปพร้อมกันหมดนี่แหละหไปด้วยทางรัฐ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 แอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภยัยเชื่อมโยงบริการของภาครัฐเร็วง่ายครบ จบทุกเรื่องรัฐทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัยหลดเลยร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนประเทศไทยจะเห็นอะไรในอนาคตกับกลุ่มของอาเซียนเองนะคะ การท่องเที่ยวอาเซียนนะคะเราก็มีการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นอาเซียนทัวริซึมฮับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะสามารถเดินทางเข้ามาประเทศไทยค่อนข้างง่ายไม่ว่าจะทางบกทางอากาศทางเรือหรือทางรางส่งเสริมให้มีการเดินทางเข้ามาเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในแหล่งท่องเที่ยวที่พักร้านอาหารสถานประกอบการต่างๆกิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ให้ความสนใจเดินทางเข้ามาประเทศไทยเดินทางเข้ามาจังหวัดเพชรบุรีเพื่อที่จะสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับจังหวัดเพชรบุรีและก็ประเทศไทยได้อย่างเป็นอย่างดีเลย การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในภาคอุตสาหกรรมการผลิตเราจะได้พันธมิตรในการผลิตได้ความรู้ได้ประสบการณ์และสิ่งสำคัญคือได้รายได้เข้ามาสู่ประเทศไทยอย่างมากนี่คือการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยผมอยากให้ประชาคมอาเซียนได้ตระหนักเรื่องนี้อย่างมากเรามาร่วมมือกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของชาวอาเซียนอาเซียนหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคม จึ้งอ่ะอึดค่ะพร้อมส่งด้วยชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรไปเลยดีกว่าข้อมูลส่วนบุคคลควรระวังให้ดีเพราะข้อมูลของคุณอาจเกิดการรั่วไหลอ้าวแล้วถ้าเป็นการทําธุรกรรมทางการเงินล่ะข้อมูลของเราจะเป็นยังไงไม่ต้องกังวลมี PDP A คือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งเป็นกฎหมายที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของทุกคนรวมถึงการจะเก็บข้อมูลและการนําข้อมูลไปใช้โดยไม่ได้แจ้งให้ทราบและไม่ได้รับการยินยอมจากเจ้าของข้อมูลเสียก่อนรู้สิทธิ์ของคุณปกป้องข้อมูลของคุณ พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอนเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลยแท็กซี่ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อยนุ่มนุมช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชลาภาพหน่อยเอางี้ไปพร้อมกันหมดนี่แหละฮะไปด้วยทางรัฐทางรัฐทางรัฐ แอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัยเชื่อมโยงบริการของภาครัฐเร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัยหลดเลยร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน กลับมาในช่วงนี้มีเรื่องมาเตือนกันเป็นในเรื่องของสุขภาพค่ะเตือนนะคะเรื่องของการกินหมูดิบระวังหูดับเรื่องนี้แพทย์หลายๆท่านออกมาเตือนกันหลายๆครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลช่วงอะไรก็แล้วแต่ที่มีการพบปะกันแล้วก็หลายคนชอบในเรื่องของการกินหมูดิบนะคะหมูดิบเนื้อดิบแต่ในเรื่องของหมูเนี่ยเขาบอกว่า มันจะส่งผลทําให้เป็นโรคหูดับได้สถานการณ์การระบาดค่ะพบว่ามีการระบาดของโรคไข้หูดับในจังหวัดแพร่มีผู้ป่วยถึง14รายด้วยกันแล้วก็เสียชีวิตแล้ว2รายสาเหตุหลักมาจากการบริโภคลาบหมูดิบหรืออาหารที่ปรุงไม่สุกกรณีนี้รวมไปถึงหมูที่สุกๆดิบๆด,ด,ด้วยนะคะบางคนบอกว่า ฉันชอบกินน่ะฉันชอบกินก้อยหมูดิบฉันชอบกินเออเอาหมูไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันดิบๆก็ส่งผลให้เกิดโรคไข้หูดักได้ มาตรก,การของรัฐบาลค่ะรัฐบาลก็ห่วงใยสุขภาพของประชาชนนะคะแล้วก็มีการสั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขนี่แหละไปร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะในการเร่งเฝ้าระวังควบคุมแล้วก็ติดตามสถาน,านการณ์อย่างใกล้ชิดเลยดูว่าอย่างจังหวัดแพรนเนี่ยที่ป่วยกันเยอะๆสิบรายเนี่ยมีป่วยเพิ่มหรือเปล่าแล้วก็มีเสียชีวิตเพิ่มหรือเปล่าข้อแนะนําสําหรับประชาชนค่ะก็ต้องปฏิบัติตามหลักสุขร้อนสะอาด อีกเรื่องการบริโภคเนื้อหมูดิบหรือว่าสุกไม่ทั่วถึงกรณีที่บางคนบอกว่าย่างไปสุกส,สุดิบๆเนี่ยมันอร่อยซะเหลือเกินแบบนี้ไม่ควรนะคะที่สำคัญก็ให้เลือกซื้อเนื้อหมูจากแหล่งที่เชื่อถือได้บางที่อาจจะมีการที่แบบว่าหมูอาจจะไม่สดด้วยมีการปนเปื้อนมีการใช้น้ำแข็งแช่ไปมีการสัมผัส กับเชื้อแบคทีเรียแล้วมันไปเติบโตไปเจริญเติบโตในหมูอะไรแบบนี้นะคะหรือหมูบางตัวมีโรคมีฝีมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในขั้นตอนของการชำแหละแล้วคนซื้อมาก,ก็ไม่รู้มีการทานเข้าไปนะคะก็ส่งผลให้เกิดได้เหมือนกันเกิดโรคต่างๆตามมาได้เหมือนกันส่วนความเข้าใจผิดกี่ยกับการหมูกินหมูดิบเนี่ยบางคนบอกว่าเขาบอกว่าโอ้โหบีบน้ำมะนาวไปหรือว่ากินเหล้าไปเนี่ย ร่วมกับหมูดิบเนี่ยมันก็ฆ่าเชื้อได้แล้วหมูมันก็สุกแล้วอย่างบางคนบอกว่าหมูแดงๆสดๆเนี่ยบีบมะนาวไปสีมันซีดแล้วเนี่ยสแสดงว่าหมูเนี่ยมันสุกแล้วอันนี้ไม่ใช่นะคะเป็นความเชื่อที่ผิดหมูเนี่ยจะสุกได้ก็จะต้องเอาไปต้มนะคะเอาไปต้มจนเลือดมันไม่มีหรือว่าจะเอาไปย่างเอาไปทําอะไรที่มันสุกแล้วเนี่ยสุกแล้วเนี่ยกินยังไงก็กินได้แต่ว่ากึ่งสุกกึ่งดิบหรือหมูดิบๆเนี่ยอย่าไปกินเลยค่ะ การป้องกันร,ระหว่างการปรุงอาหารให้แยกอุปกรณ์ระหว่างหมูดิบแล้วก็หมูสุกกรณีนี้เนี่ยอย่างเช่นไม่ใช้ตะเกียบที่คีบหมูดิบมารับประทานต่อโดยไม่เปลี่ยนใหม่กรณีนี้ไปร่วมวงหมูกระทะด้วยกันแล้วกันบางคนนะคะก็คีบหมูคีบไข่คีบ,คบมนันคีบดิบขึ้นไปย่างพลิกๆลิกพลเสร็จแล้วพอคิดว่าหมูสุกแล้วก็ใช้ตะเกียบอันเดิมเนี่ยคียบอันนั้นเนี่ยมาใส่ปากแต่คุณลืมไปว่า หมูที่คุณคี้ไปก่อนเนี่ยมันเป็นหมูดิบมันอาจจะมีเชื้ออยู่ที่ปลายตะเกียบก็ได้นะคะมันก็ส่งผลได้เหมือนกันกรณีที่บอกโอ้ยฉันย่างจนสุกแล้วเนี่ยหมูย่างฉันเนี่ยสุกจนเกลียมจนแข็งแล้วเนี่ยนะคะทำไมถึงมันยังส่งเสี่ยงอีกก็เพราะว่าคุณใช้ตะเกียบอันที่ขี้หมูดิบไงคะ่ะการป้องกันสําหรับกลุ่มเสี่ยงก็คือสวมถุงมือเสื้อคลุมแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันหากต้องสัมผัสเนื้อหมูดิบโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามันมีบาดแผล กลุ่มเสี่ยงเช่นผู้เลี้ยงหมูผู้ทำงานในโรงฆ่าสัตว์สัตวบาลสัตวแพทย์ต้องสวมรองเทา้าบูทถุงมือแล้วก็แต่งกายให้มิดชิดล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังจากที่ไปสัมผัสกับหมูบางคนบอกว่าโอ้โหฉันเลี้ยงมาก,กับมือมันไปเป็นอะไรหรอกนะคะฉันจับได้ฉันชำแหละได้ฉันฆ่าได้ไม่จริงนะคะข้อควรทําหากมีอาการป่วยค่ะถ้าเกิดว่าหากมีไข้สูงปวดกล้ามเนือ้อแล้วก็มีประวัติเสี่ยงก็ให้รีบไปพบแพทย์ทันที แจ้งประวัติการบริโภคหมูดิบหรือว่าสัมผัสเนื้อหมูดิบให้แพทย์ทราบได้อย่างชัดเจนบางคนโอ้โหกินไปก้อยหมูดิบแต่ว่าเกิดอาการที่แบบว่ามีไข้สูงปวดกล้ามเนื้อแต่ว่าไม่ยอมบอกหมอเพราะกลัวหมอจะว่าเอ๊ก็ทำไมไปกินหมูดิบละ่ะอะไรแบบนี้ควรให้ข้อมูลกับแพทย์นะคะเพื่อได้รับการรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีแล้วก็รวดเร็วเพราะว่า โรคไข้หูดับมันก็ส่งผลให้เสียชีวิตได้เหมือนกันนะคะก็เตือนเลยแหละว่าอย่าไปกินเลยนะคะหมูดิบเพราะจะเกิดโรคไข้หูดับได้ที่สําคัญทานหมูสุกดีกว่ามันปลอดภัยกว่านะคะอร่อยกว่าด้วยนะคะอ่ะวันนี้เรื่องราวของคนคุยข่าวมีมาฝากคุณผู้ชมแค่เพียงเท่านี้นะคะครั้งหน้าสัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาฝากกันก็อย่าลืมติดตามกันนะคะแต่ว่าวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ